違う、戦うんじゃない。勝つんだ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารข้อมูล patch ที่กำลังจะมาถึงกันหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้มาอัปเดต patch อะไรมากเนาะแต่ว่า patch นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามี ลูกรักอย่าง Allain นะครับหรือคิริโตะของเราเนี่ยถูก adjust นะครับหรือถูกปรับสมดุลเนาะก็นานๆทีนะครับจะเห็นว่าคิริโตะของเราหรือ Allain ของเราเนี่ยจะโดนนะก็เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียด patch นี้ค่อนข้างลึกถึงตัวของ Allain ใน patch ปัจจุบันหรือ patch หน้าที่กำลังจะมาถึงเนาะโอเคครับแต่ว่า patch นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนนะก็อาจจะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น patch เล็กๆนะเหมือน patch carry ที่เพิ่งถูกปรับมาเนาะโอเคครับเราไปที่ตัวละครที่ถูก buff ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างเอมิลี่เนาะ
What is my target?
โอเคครับตัวละครตัวแรกอย่างเอมิลี่เนาะถูก buff ขึ้นมานะครับรายละเอียดการ buff ของเอมิลี่เนี่ยค่อนข้างที่จะ พอสมควรอยู่นะทั้ง3 skill เลยเนาะเริ่มกันที่ skill แรกนะครับผมค่า healing rate นะของเอมิลี่เนาะในการปา skill 1ไปนะครับจาก 8% max HP เลือดนะจะเป็น 10% max HP เลือดนะแล้วก็ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยการพุ่งโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะสร้างความเสียหายจาก 80 บวก 16 แล้วก็บวก 0.3 ต่อเลเวลนะครับ AD เนาะจะเป็น 100 บวก 24 แล้วก็บวก 0.4 AD ต่อเลเวลนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับเอมิลี่เนาะแล้วก็ถ้า ultimate ของเอมิลี่นะครับผมจะต้านทานความเสียหายมากขึ้นนะจาก 60 บวก 30 แล้วก็ต่อเลเวลเนาะแล้วก็เป็น 80 บวก 40 ต่อเลเวลนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการแก้ bug การทำ damage ต่อเนื่องของ skill นะครับโดยปกติควรจะเป็นทุกๆ 0.5 วินะครับผมประมาณนี้สำหรับเอมิลี่นะ ต่อกันที่โอเมนเลยนะครับโอเมนก็ถูก buff ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ใน patch ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโอเมนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็น offlane ที่ อยู่ในระดับกลางนะไม่ได้เก่งไม่ได้อ่อนนะครับก็ มีการ buff ขึ้นมาเล็กน้อยนะด้วย skill 2 ของมันนะครับ skill 2เนี่ยเริ่มมาจะรับ damage 40% นะไปถึง 60% เมื่อเลเวลสุดท้ายเนาะ buff มานะครับจะเพิ่ม 10% มาเรื่อยๆนะก็คือเลเวลแรกเนี่ยจะป้องกัน damage 50% นะครับเลเวลสุดท้ายก็จะได้รับ damage ลดลง 70% นะประมาณนี้เนาะเพิ่มมา 10%ดื้อๆเลยนะ มากันที่ฮีโร่ตัวต่อมาอย่างมาจ้านะครับผมมาจ้าก็ถูก buff ขึ้นมาเนาะ passive ของมาจ้านะครับจะเก็บได้6 stack เนาะแล้วก็แต่ละ stack นะครับจะเพิ่มพลังเวทจาก 15บวก5ต่อเลเวลนะกลายเป็น 18บวก3ต่อเลเวลนะครับผมแล้วก็พลังเวทจากการโจมตีปกติจาก 1.0 AD บวก 0.1 AP กลายเป็น 1.0 AD บวก 0.15 AP นะครับผมแล้วก็เอาโบนัสความเร็วการเคลื่อนที่ออกนะครับผมสำหรับมาจ้า passive มันเนาะ ต่อมากันที่ skill 1นะครับผม skill 1ของมาจ้าเนี่ยเพิ่ม damage มานะจาก 400 บวก 65 ต่อเลเวลแล้วก็บวก 0.55 AP นะกลายเป็น 450 บวก 75 ต่อเลเวลนะครับแล้วก็บวก 0.6 AP นั่นเองนะครับผมก็จะแรงขึ้นนะสำหรับ skill 1มาจ้านะครับผมแล้วก็ skill 2เนาะหาก skill นี้โดนศัตรูหลายตัวนะครับจะลดเอฟเฟกต์การฟื้นฟูลง 50% นะแล้วก็เมื่อโดนฮีโร่นะที่เป็นเป้าหมายฮีโร่นะครับผมจะฟื้นฟูจาก 180 บวก 45 ต่อเลเวลบวก 0.4 AP แล้วก็บวก 5%เลือดที่หายไปนะครับผมกลายเป็น 220 บวก 55 ต่อเลเวลบวก 0.48 AP แล้วก็บวกเลือดที่หายไป 6% นะครับผม มากันที่ฮีโร่ที่ถูก buff ตัวต่อมานะครับก็คือเฟลฟิตของเรานั่นเองนะครับผมเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ค่อยได้เห็นใน patch ปัจจุบันสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็ skill shot มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความแม่นยำสูงเนาะก็ถูก buff ขึ้นมาด้วยสกิล ultimate ของเขานะครับผมให้มีวงของสกิลที่กว้างขึ้นถึง 1 เมตรนะครับผมจาก 2.5 เมตรกลายเป็น 3.5 เมตรนะครับก็หวังว่า จะกลับมาได้เล่นได้นะครับผมโอเคก็ไปที่ฮีโร่ตัวต่อไปเลยดีกว่านะ
私は死なないよ。
มากันที่ฮีโร่ตัวต่อมานะครับอย่าง Butterfly หรืออาซูนะของเรานั่นเองเนาะ
だって私は君を守る方だもん。
ถูก nerf นะครับผมถูก nerf ในสกิล ultimate skill นะทำให้ ไม่สามารถที่จะกันสถานะได้แล้วนะครับเมื่อกด ulti เนาะเมื่อก่อนนี่ ถูก nerf ไปแล้วรอบนึงนะเหลือแค่กันสถานะจากที่จะไม่รับ damage นะครับผมตอนนั้นโคตรโกงนะแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนน้องถูกกลับมาเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับผมแต่ตอนนี้ถูกเอากันสถานะออกก็อาจจะโดนผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่นะเรื่องกันสถานะหรือการ CC นั่นเองนะครับผม มากันที่ฮีโร่ตัวต่อมาอย่างมอทอสเนาะมอทอสเนี่ยถูกปรับทั้ง Passive Skill 1 Skill 2 แล้วก็ Ultimate Skill เนาะอันนี้จะเป็นปรับสมดุลนั่นเองนะครับผมมาที่ Passive Skill เลยนะ Passive Skill เนี่ยถูก rework นะครับจากเกราะที่เพิ่มขึ้นนะกลายเป็นเลือดที่เด้งกลับมาทุกๆ 2 วินะครับผมเลือดที่เด้งกลับมาก็เป็น 2% Max HP เลือดนั่นเองนะครับผมก็ต่อมากันที่ skill 1นะเอา slow 30% 1 วิออกแล้วก็ stun 0.25 วิออกนะครับเปลี่ยนเป็นใบ้1วิแทนแล้วก็นำโล่ออกจากสกิลนี้นะ แล้วก็จะได้ลด cooldown ที่ลดลงนะครับจาก 8-6 วิกลายเป็น 7-4 วินั่นเองนะครับผม ต่อกันที่สกิล2นะครับผมสกิล2เนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ใหม่นะก็คือได้รับเกราะเพิ่มมากขึ้น 5% บวก 1% ต่อ Max HP เลือดต่อเลเวลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยจะถูกเปลี่ยนใหม่นะจาก 40 ถึง 140 บวก 0.5 AD บวก 1% Max HP เลือดเป็น damage เวทนะครับความเสียหายเวทจะเปลี่ยนเป็น 50 บวก 15 แล้วก็บวก 15 ต่อเลเวลแล้วก็บวก 0.3 AD เป็น Physical Damage แทนนั่นเองนะครับผม แล้วก็เอาเอฟเฟกต์การฟื้นฟูเลือดออกนะครับสำหรับสกิลนี้นะต่อมากันที่ Ultimate Skill หรือ Ulti นะครับผมก็จากเป็น 750 ถึง 1,250 แล้วก็บวก 0.3 AD damage กายภาพนะจะเปลี่ยนเป็น 14 ถึง 20% Max HP เลือดนะครับผม 20% Max HP เลือดนะจะเป็นความเสียหายเวทแทนนะครับผมก็ continue damage ต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นจาก physical เนี่ยก็จะเป็น damage เวทแทนนะครับผมจากกายภาพก็จะเป็นเวทแทนเนาะสำหรับมอโทสนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ ต่อมานะครับฮีโร่ที่ถูกปรับตัวต่อมาอย่างซิลนั่นเองนะครับผม ซิลเนี่ยถูกปรับสมดุลเช่นเดียวกันกับมอตอสนั่นเองนะครับผมก็จะถูกปรับ passive แล้วก็สกิล1นะครับผมแล้วก็ ultimate skill เนาะก็อาจจะมีปัญหาพอสมควรนะครับจากการที่อ่านมาเล็กน้อยเนาะ passive skill นะครับผมเมื่อครบ stat ครบเนี่ย ซิลจะต้องโจมตีธรรมดา1ครั้งเพื่อระเบิด stat นะปกตินะครับผมแต่อันนี้เนี่ย stat จะระเบิดทันทีนะครับหลังได้ครบ stat นะแล้วก็สกิล1นะครับผมสกิล1เนี่ย base damage จาก 200 ถึง 400 บวก 0.4 AP ก็จะเป็น 300 ถึง 600 บวก 0.6 AP นะครับผมก็จะ base damage ก็จะแรงขึ้นเนาะแล้วก็ return damage นะครับจาก 300 ถึง 600 บวก 0.6 AP ก็จะเป็น 200 ถึง 400 0.6 AP นะครับผมก็จะไป ลด damage ตรง Return Damage ออกนะครับผมแล้วก็ถ้า Ultimate Skill เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บหนักอยู่นิดนึงนะครับผมก็เอาสถานะใบ้ออกจาก skill นี้แล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่สำหรับซิลเนาะ ก็เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงใน patch ต่อไปนะ
勝ってこの世界を終わらせる。
มากันที่ตัวไฮไลท์อย่าง คิริโตะหรือ Allain ของเรานั่นเองนะครับผมก็ Allain patch นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาจจะนะครับอาจจะเก่งนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ Allain เนี่ยถูก ปรับสมดุลนะครับผมไม่ได้ถูก nerf หรือถูก buff แต่อย่างไรแต่ความเห็นของผมเนี่ยคิดว่าเป็นการ buff นะครับผมแต่ว่า buff ไม่ได้เยอะเนาะแต่ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกเล็กน้อยนะก็มาที่ Passive Skill เลยนะครับหรือ Holding Source เนาะ Passive Skill ของ Allain เนี่ยจากการเก็บ stat 8 stat กับ 16 stat เนี่ยเราจะได้การฟื้นฟู HP กลับมานะก็คือ 8% กับ 16% นะครับก็จะถูก buff เป็น 12% กับ 18% นะครับทำให้ Allain เนี่ย trade fight ได้นานมากขึ้นแล้วก็ได้เลือดกลับมาค่อนข้างเยอะขึ้นนะก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับ Passive นะถูก buff ขึ้นมานั่นเองนะครับผมต่อกันที่ skill 1นะครับผม skill 1ของ Allain นะ จากที่จะมีการ knock up เป็น 0.5 วินะครับผมเราจะ knock up เป็น 0.75 วิแทนนะอันนี้ก็ buff นะครับผมผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Allain เนี่ยใช้ skill 1ได้ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่สำหรับการ Starburst Stream แต่ละครั้งเนาะก็เลยมีการถูกปรับมาเพื่อให้ skill 1ของ Allain เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ เต็ม combo มากที่สุดนะก็คือ 0.75 วิก็ถือว่า เพิ่มมา 0.25 วินะครับอาจจะเห็นผลบ้างนะครับผมแต่ว่า มี skill 2นะครับที่ค่อนข้างกำกวมเล็กน้อยเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าแปลมาผิดหรือเปล่านะครับผมเขาแปลมาว่า cooldown skill จาก 1 วิถึง 2 วินะครับผมจะเป็น 1.5 วินะแต่ว่า cooldown skill ล็อกขาของ Allain เนี่ยมัน fix ไปที่ 2 วิอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมี cooldown ต่อวงรอบเนี่ย 10 วินะแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นระยะเวลาล็อกขานะครับที่เป็น 1 วิถึง 2 วินะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น 1.5 วิแทนนะเดี๋ยวเราจะแยกเป็น 2 กรณีนะครับผมเป็นกรณีระยะเวลาล็อกขาก่อนเนาะอันนี้เนี่ยระยะเวลาล็อกขาถ้าเป็นจาก 1 วิถึง 2 วิจะเป็นเหลือที่ 1.5 วินะครับผมก็จะเป็นการ nerf เล็กน้อยในช่วง late game นะแล้วก็ช่วงต้นเกมก็จะเล่นได้นานมากขึ้นเนาะก็จะมีการล็อกขาที่ 1.5 วิตั้งแต่เวลแรกเลยนะครับผมก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการอัพ skill เล็กน้อยเนาะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบที่2นะก็คือระยะเวลา cooldown 2 วิลดลงเหลือ 1.5 วิแล้วก็ระยะเวลาสะสม skill จาก 10 วิ ก็จะถูกปรับเป็น 12 วิแล้วก็ที่เลเวลแรกนะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายก็จะเหลือแค่ 8 วินะครับทำให้ late game เนี่ยล็อกขากันแบบเมามันเลยนะครับผมก็อันนี้เป็นการปรับสมดุลนะคิดว่าน่าจะเป็นการ nerf นะ nerf ช่วงเวลาการล็อกขา แต่ว่าระยะเวลาการสะสม stat ในช่วง late game ก็จะเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ skill 2เนาะเพราะว่า skill 2เนี่ยเป็น key ของ Allain เลยระดับหนึ่งนะครับผมต่อกันที่ท่า Ultimate Skill นะอันนี้โดน nerf อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแต่ว่าถามว่ามีผลกับ Allain ไหม ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับ Allain เนาะก็โดน nerf ช่วง late game นะครับผมเพราะว่าน่าจะแรงเกินไปแล้วก็โดน nerf ไปนะก็จาก 300 ถึง 600 นะครับแล้วก็บวก 12 ถึง 18% HP ปัจจุบันของเป้าหมายนะก็จะเป็น 300 ถึง 500 นะครับแล้วก็บวก 12 ถึง 16% HP ปัจจุบันของเป้าหมายนะก็หายไป 2% ดื้อๆเลยนะครับในช่วง late game ถามว่ามีผลขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่มีผลมากนะครับเพราะว่ามันได้ทั้งสกิล knock up มาแล้วก็สกิล passive ที่ถูก buff ขึ้นมานะแล้วก็สกิล2เนี่ยก็ได้ระยะการสะสม stat ที่เร็วขึ้นนะทำให้มันสามารถล็อกขาได้อย่างต่อเนื่องถึงจะล็อกได้ไม่นานก็ตามนะฮะคิดว่า อาจจะ เล่นได้ดีขึ้นนะครับสำหรับ Allain เนาะเตรียมเฮนะครับผมเย่แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องรอ patch เข้ามาจริงๆก่อนนะครับอันนี้เป็น intro เฉยๆนะก็เซตที่ถึกก็อาจจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีการฟื้นฟูเลือดที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมประมาณนั้นเนาะจริงๆแล้ว damage จาก ulti ของ Allain เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ตาม damage ที่เราของ damage ที่เราออกอยู่แล้วนะครับถ้า 2% ที่หายไปเราก็แค่ออก damage เพิ่มนะก็จะได้ damage คืนมานะประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Allain คิดว่าน่าจะโอเคนะครับผม มากันที่พี่หมีซูก้ากันนะครับผมพี่หมีซูก้าเนี่ยถูกปรับสมดุลเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีการถูกปรับทางด้าน ability ด้วยนะ base เลือดต่อเลเวลนะที่ถูกปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ passive นะครับผมที่นำความสามารถโจมตีศัตรูแรงขึ้นออกนะครับผมก็คือตัวนี้เนาะ 15% นะที่จะตีศัตรูได้แรงขึ้นถูกนำออกนะครับผมแล้วก็มี Effect Recovery ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปนะจาก 160บวก 0.6 AD นะเปลี่ยนเป็น 12% Max HP นะครับผมก็อาจจะ มีผลพอสมควรนะครับผมแล้วก็เนื่องด้วย Passive Damage ถูกเอาออกนะครับผมก็แน่นอนว่าจะต้องถูก buff damage skill ขึ้นมาแล้วก็ base damage skill นะครับผมก็จาก 135 ถึง 260บวก 0.9 AD นะก็จะเป็น 150 ถึง 300 บวก 1.0 AD นะครับผมแล้วก็ Basic Attack Damage เนี่ยก็จะเป็น 60 ถึง 160 บวก 0.25 AD กลายเป็น 75 ถึง 200 บวก 0.25 AD นะครับผม cooldown ก็จะ ถูกลดลงในช่วงต้นเกมนะจาก 10 วิเหลือ 9 วิและ late game ก็จะเพิ่มขึ้น 0.5 วิจาก 6 วิเป็น 6.5 วินั่นเองนะครับผม มากันที่สกิล2เนาะ cooldown นะครับจาก 9 ถึง 6 วิก็จะถูก fix ไปที่ 7.5 วินะครับผมก็จะไม่มีการลด cooldown แต่อย่างไรสำหรับสกิล2นะก็เท่านี้นะครับผมมากันที่ท่า Ultimate Skill นะ base damage นะครับผมจาก 450 ถึง 800 บวก 1.0 AD นะกลายเป็น 500 ถึง 1,000 นะครับบวก 1.0 AD เช่นเดียวกันนะ Basic Attack นะครับผมจาก 70 ถึง 150 บวก 0.25 AD กลายเป็น 124 ถึง 250 บวก 0.25 AD นะครับผมแล้วก็ stun ของ ulti ก็จะถูก nerf จาก 1 วิกลายเป็น 0.5 วินะครับผมแล้วก็มีการลด cooldown ลงนะในช่วงต้นเกมจาก 32 วิเหลือ 30 วิแล้วก็ late game จาก 24 วิเหลือแค่ 20 วินั่นเองนะครับผมก็อาจจะใช้สกิลได้บ่อยขึ้นนะแต่คิดว่า damage อาจจะหายไปนะครับผมคิดว่าน่าจะทำให้แพนด้าไม่จำเป็นต้องพึ่ง passive นะครับผมแต่ว่าคิดว่าอาจจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่ใช่ main ซูก้าเนาะแต่ว่าก็ต้องมาดูกันนะครับผม ต่อกันที่ฮีโร่ตัวสุดท้ายที่ถูกปรับสมดุลนะเป็นฮีโร่ที่โล่แรกเลยนะครับสำหรับผมนะครับเล่นไปตาเดียวอย่างพ่อหนุ่มตัวใหม่อย่างทาจินั่นเองนะครับผมหรือชาชิของเรานะก็ถูกปรับสมดุลนะครับผมถูกปรับบ่อยนะตัวนี้ <laughs> ไม่เข้าที่สักทีนะมากันที่ Passive Skill ของทาจิหรือทาชินะครับผมโล่ที่ได้รับหลังจากปลดผนึกเนี่ยจาก 11% บวก 1% ต่อเลเวลนะจะกลายเป็น 15% บวก 0.5% ต่อเลเวลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill 1หลังจากปลดผนึกนะ damage จาก 500 บวก 100 ต่อเลเวลนะแล้วก็บวก 1.25 AD นะครับจะเป็น 550 บวก 110 ต่อเลเวลแล้วก็บวก 1.37 ต่อ AD นะครับผมประมาณนี้นะตะกุกตะกักแล้วนะครับ <laughs> โอเคมาที่ skill 2เนาะ skill 2นะครับผม base damage จาก 150 บวก 30 ต่อเลเวลแล้วก็บวก 0.5 AD กลายเป็น 200 บวก 30 ต่อเลเวลแล้วก็บวก 0.5 AD นะครับผมสำหรับเจ้า ทาจิของเรานั่นเองนะครับผมก็ น่าจะมีผลอะไรมากขึ้นเนาะก็ตัว main ก็ศึกษาไว้นะครับผมโอเค patch ในวันนี้สำหรับฮีโร่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันมีเรื่องพลังแฝงเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผม Duel นะ Desperate Duel ของเรานะครับถูก nerf นะครับผม Oh my god Allain จริงๆ Allain ดีใจแล้วนะครับที่ถูก buff passive ในการเด้งเลือดขึ้นมาแต่ว่า Duel ของเราเนี่ยจากฟื้นฟู 15% นะที่เสียไปนะครับผม Max HP ที่15% ของ HP ที่เสียไปนะจะฟื้นฟูแค่ 12% HP ที่เสียไปแทนนะครับผมก็ถูก nerf ดื้อๆไปเลยนะ 3% นะครับผมก็น่าจะชดเชยกับ passive ที่ถูก buff ขึ้นมาได้ของ Allain นะครับผมแต่ตัวอื่นที่ต้อง ใช้ Duel เนี่ยอาจจะต้องมีผลเล็กน้อยนะก็อาจจะไม่เยอะมากแต่จริงๆ 3% ก็เยอะนะครับผมคิดว่ามีผลพอสมควรเลยนะในช่วง late game อะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะแต่คิดว่า Allain ไม่น่าส่งผลมากนะเพราะว่าได้ถูก buff passive มาแล้วนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Explosive Shield นะครับผม Explosive Shield เนี่ย ถูก nerf เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเข้า Explosive Shield ก่อนนะ Explosive Shield เนี่ยถูก nerf เช่นเดียวกันนะครับผมระยะเวลาคงอยู่ของ buff เนี่ยจาก 5 วิ ถึง 3 จะลดจาก 5 วินะครับผมก็จะเหลือแค่ 3 วินะก็อาจจะเก็บ stat ได้ ไม่เท่าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับที่จะมีระยะเวลาคงเก็บ stat ถึง 5 วินะอันนี้จะเหลือแค่ 3 วิเนาะแล้วก็การรีเลือดพื้นฐานจาก 7% Max HP เลือดจะเหลือแค่ 5% Max HP เลือดนะครับแล้วก็การฟื้นฟูเลือดเพิ่มเติมเมื่อระเบิดโดนฮีโร่ตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมจาก 3% ก็จะเหลือแค่ 2% นะ Explosive Shield ค่อนข้างโดนหนักอยู่นะครับผมก็สายเด้งเลือดเนี่ยทั้ง Duel แล้วก็ Explosive Shield เนี่ยโดนพอสมควรเลยนะก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่โดยรวมแล้วนะครับคิดว่า Allain เนี่ย ไม่ค่อยได้รับผลกระทบแล้วก็ได้ buff มานะแต่เราต้องมาดูกันอีกทีนะว่า patch หน้าจะเป็นอย่างไรแต่คิดว่า Allain น่าจะ ได้ไปต่อแล้วก็ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะไม่ยาวไปนะครับผมค่อนข้างที่จะสรุปมา ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเนาะก็เดี๋ยว patch จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะแต่คิดว่าน่าจะอัพเร็วๆนี้นะครับผมก็ ตอนนี้น่าจะวันนี้น่าจะเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมใครมีข้อสงสัยหรือผมพูดผิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับผมก็ขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันบ๊ายบาย